แหมรถมาเยอะจริงๆนะครับ อันนี้เป็น Benz e สองร้อย ngt แก๊สโรงงานนะครับ ปี ศูนย์เก้า นะครับ รถสวยเดิมๆเลยนะ นะครับ เห็นไหมสีดำด้วยนะ เห็นไหม รถสวยเดิมๆเลยเห็นไหม นะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ service ถูกคันนี้ เห็นไหมนี่เบาะหลังเห็นไหมสวยเลยเห็นไหม นะครับ service ถูกมากคันนี้ขับเลยเลย นะครับ ซ่อม service ปีไม่กี่ตังค์นะครับ เพราะว่าเป็นระบบธรรมดา โช้คธรรมดานะครับ ประตูไม่ดูดธรรมดาเลยนะ รถใช้งานสบายวิ่งสบาย แต่ว่าเป็นสีดำนะครับ สีดำน่าใช้ นะครับ มาดูกันได้ มาดูกันได้ นะครับ สีสวยไหม นะครับ รถสวย รถสวย สีสวย สีดำ ไม่วันนี้ไม่มีแต่รถสีดำเลยเนี่ย <laughs> นะครับ มาดูกันได้นะ รถเดิมๆเลยนะ นะครับ รถเดิมๆเลย มาดูกันได้ รถสวย นะครับ ทะเบียนต่อเรียบร้อย นะครับ ทะเบียนต่อเรียบร้อยนะครับ ไปดูข้างๆมีอะไรกันบ้าง วอลโว่ นะครับ วอลโว่ก็ยังอยู่ นะ ยังอยู่นะ ยังอยู่นะ มาดูกันได้เนี่ย บงเบนซ์ นะครับ นี่คันนี้ เป็นคูเป้ยังอยู่นะ มาดูกันได้ นะครับ นะ มาดูกันได้ มาดูกันได้ ซาบซาบนะครับ นะ อยู่กาญจนาภิเษกนะ